สบายดียมามเช้าๆเด้อพี่น้องทุกคนลุงพงากาตื่นนอนออเ้งานหลายลยเมื่อยเนาะลุงพงเนะาะอะการลุกนอนเขา,าก็ได้เอาเข่ามาให้ลุงพงนําเด้อพี่น้องเด้อเข่าอันนี้ก้เข่าชานแล้วก็มีกไก่แล้วพี่น้องของกินน้ามาติ่เช้ามื้มนี่ให้นังทงมาจักเครื่องพอคนต่นเช้าเกลือนํำเด้อลุงพงนี่นี่เด้อเขาต้องทุกเอาใส่นนเด้อมีอัน หมักถั่วหมักถั่วหมักเล่นมหมักเนาให้เราตำหมักถั่วแล้วก็ทอดไก่อยู่แล้วทงเด้อทอดไก่แซ่กแบ,บกับตำหมักถั่วคนอื่นก็น,นั่นทงทงสิหนึ่งเข่าหนึ่งน้ามกรทงก็ดังไฟเรียบร้อยเลยเด้อบันเด้อสิหนึ่งเข่าคนบะทงหนึ่งเข่าแล้วละเอือบไก่ไว้เข,ข,ข่าสุกแล้วจังทอดไก่เอาเอาเข่าเย็นได้撒 อุ่นเขาเย็นก็นได้เป็นยังดอกอยังไหนหันเอาไปแส่แล้วุ่ยก้อเลยเอาไปลดทองเอาไปมดนั่นแหละนี่ใส่เออพอได้กินย่ดอกขาเศ้มา,มา,ามาหน่อยไหมใส่บะมาข่าวแล้วเออมาเราแรกเดี๋ยวซ้ำกัมี เมื่อวาเนเห็นเราบ่าได้มีเขามาเนะาะยาเลยเอามาให้เราเลยเมื่อนนี้กะอุ่นเขาแล้วเลยกระท้องทีรักผ่าสักเพลแล้วก็ทอดของกินเนี่ยพอคนเด้อเกลือเป็ดเกลือไก่ได้หลุกมาพี่นอกเลยเกลือเป็ดเกลือไก่บ่ลุงพงนันเกลืออะไรบเอเอาส่ห้ามไว้มันอยู่ในนี่นบ่ เราใส่ห้มเมื่อนีเขาลงมาแต่เศร้าเด้อพี่นองเด้อพอว่านังท้องเราสีสักผ่าสักแพทให้เลี้ยวไวๆพอว่านิ่มอันห้อนและมันแดดแห้งอากาศห่อนแห้งเลยเห็ดเลยเมื่อยสูบน้ำสูบในนะเลยผนส่วนข่อยลงมาแต่เดึกๆผนว่าลงมาแต่เดึกเอามันจังเลี้ยวไว้ในเครื่องผนเสียไ้เมื่อวานนี้แล้วก็ถวยบ่วงลวงซามพลชีสักให้มันเลี้ยวผนวานเมื่อนีนะถ้าเขาลงมาสวยนี่แดดนี่ป้าค่ะเต้าผิ คือสีห้อนพี่น้องเลยแดดนั่นเห็ดไตเศร้าอะไไข่แน่มันแล้วไวเลยห้า่เบมื่อยห้ามมือเศร้านะบ่เออเราเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือเป็ดเกลือไก่เลยพี่น้องห้ามมือเศร้าห้าม่อนอยู่เนาะห้ามอนี้เนาะเอาอีกบเดนแหลนมาหนัวหนัวหนัวอะไรหิวแหลน่ะ ลูกมามันก็ะหิวอ่ะเดให้มันกินอยู่เดินนะคนก็ได้เม่ไรจะหม้มันอีกมันอยากแห้งนะพุนพ่นพุ่นก็น้ำอีกน้อยหนึ่งท้องอะละดิเออมันกินเนี่ยล่ะบ่วงแล้วแซนไม่บ่วงฮัน นี่บวกกันเดียวนะบ๊วยแมนบ่สูบใส่โลดให้มัน,ล,นล้นนั่นแหละเออเป็ดเรากินทำเด้ไม่มันอิ่มเลยบนะ่หนาเอวคือกินน้อยแต่เออมันกินจิบๆแล้วมันอย่างเงี้ยมันรอเล่นบ่เล่นแล้วกินเล่นแล้วมากินอีกอไก่ได้ะไก่พวกินเนื้อครับไก่พวกินทำบ่ไก่ โอ้แห่งๆบ่เดีกยวเป็ดเรากินนะเดึงออกดึงออกมาเนี่ยพักแล้วจังล่างถวยล่างบ่วงให้เราชูดออกอันหนห้มีแต่ห้ำน้ำบ่หนิเนาะเอาไว้แจ้ผัวเอาถือเป็ดซะ อืมได้แผลบลายขึ้นมาๆอะลรก็ย,อย,อย,อยอ่องย่องย่องคือคอยซ้อนน่ะแป้งทูระบมีบ่บอกคอยเอามาใหาด้ดดอยู่<ฮ>เอาแป้งทูเครื่องให้แน่น้าคอยสูบให้ท้อง,องเออน่าเล็กสิลาองออกก่อนแล้วจังวางเนาะ มองวางซ้ำกะบ่มีอีกเนาะมีงส่งอันกับพวกกระเทือนเนาะนั่งกระถุ่งแดงกันได้สะท้องเลยเมื่อใดสีวาวฉมาล่างให้เรากับบริมาจักเตือเลยล่างกระถุงชัดแจงของให้เราน่ะพอแล้วบีบออกบีบน้าออกเอาแป้งให้แมันแ่มันจังเลวไว้มันมารอบช่วยๆมันแดดมันฮอนลงพวงเนาะ เออในทูทูขอมันหันอลไกันแล้วแล้วกันย่องย่องแถวขอมันหันเออปีนเด้อเฮาสักเสือเฮาตรงได้ปีนทองเลยแล้วกันย่องย่องปีนเลยฮะแล้วไปงามมือเส่า ลงมาแต่เด็กแต่เศร้าเฮาเห็ดเวียกเขากับบวเมื่อยพี่น้องเลยเพราะว่าเดียวสสวยผัดมันแดดมันห้อนเนาะทองนะเนาะแดดมันแดดคือแดดสีห้อนแห้งนะเมือ่อยนะเมื่อหมดนะเดียวส,สวยๆแช่หน่อยกนะ่อนห่อนแลนี่อันเขาเย็ดนะบ่ะ,พ,ะอพอกินบ่นะเดียวกระหนึน่งอีกเนาะมาเข่าเรียบร้อยแล้วเข่าบ่มมีมามุเริ่มเมื่อว,วานนี่อันคอยเอามา้มาแล้วเข่ากัน สิกมันหรแหละมันสิกได้อะน,นี่ฮะหวดอันนี้สิกได้เด้อลุงพงเด้อขาดเมื่อไหร่ว่าหวดกป้าขาดด้หวดกยังดอกยังดอกอืมเดี๋ยวทองแล้วก็ทองก็สิเดีอยคงกินเดี๋ยวเอาสากระเบือถบกอนมันเป็นนากรแขนงๆนนะเอาสากระเบือนะถูกก่อน,น,น nhập thành rồi hả cái gì đẹp rồi rồi đi đi thong đó, bắt xì hay thong, má bắt má miang hay cả má bả đại cả leo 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 trỗi leo, leo cả nó. ใช่มวยมันขาดเกลือขาดเกียร์เนาะมีไว้เมดทุ่งนัวเเรือบ่ทุ่งนัวเจ้ากะฮะเรืออยูอเอ่เขาแล้วก็สิซุกเลยทูเทวคอนั้นพึ่งยี่ดีเลยทูโรดเทวคอน่ะ เพนมันคือบอ,อนาดไหน,นหนึ่งปีเราสักเท่านึงเนาะเสื้อผ้ามาล่างห้หน่ลยนะลงเนี่ยเออว่ให้มันมีสูบน้ำใส่ก้อนบบบเนี่ย<ม>ผงสิมาสูบซอยสูบก้อนสูบเรไรลด เอาเอาเวยกันทรงพอล hm ูกให้มันล่นล้นออกให้แพบออกก่อนแล้วมันจังออกแล้วม uh. like ันจังสะอาดเอาเสื้อฝาโ่สอกเออล่างลดทั้งเท้าน่ะเออเลยสูบไปทั้งเท้าเด้อ xàm mà nói nó xàm cả đó ừ. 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 hả subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không อ้อยบันเหียนเอากระสือมันมาใส่ไฟจีบแปลงแข่งเจ้าแบบนี้ได้ออกอยน้ำเฮ้ยแล้วะเออลายอยู่นอทองได้อยูุขอยวันเดไ่่ยเลไเด็กขนาดเห็ดอไรั้งหึงอนอททองเนาะยังสวยเลยนี่เอาไปตากบนีเด ไอ้โหลดบีบน้าออกจะนอกองาน้ามันมดกจังสูปไปใหม่องบีบแห้งๆเนะให้น้าม,มันออกมันจังแห้งไวพึงดีๆเออนั่นล่ะเลย เราจังหูจักคว้มบาทน,นี่พอเจ้ากับซีหูจักถอยห้อยคว้มเขื้อนเล้วก็อยากสักเรื่องสักคองขึ้บนบานี่เนาะเท้าไว้ได้นหใครแน่หนาทองกิน่ะ,ออนะเออจุ่มลงอีกบาทนึงให้มันออกดีๆปีบออกบาทไหนนั่นมาลงอีกมาลงอีกลงน้ำอีกนะเออไปไปวางจะแผลบคือเก่ามันก็เปื้อนคือเก่าเลยข้อมองกันกาบาทเดียวหรอกอืม มาสักผ้าสักแพ่ให้เตดึกเต่เร้ามันก็นลนนลแล้วไวเนาะทงเนาะพี่ว่าแล้วเะยพี่น้องในบ้นเอี่เราสักเครื่องเรียบร้อยเลยมีบ่หมองกองอองันเลียไปตากอยู่หมองือนแล้วอะไรไปผู้ใดท้องหัวท่านั้นก็ได้พ่นพูนพึ่งรถบ่เป็นยังดอกเราบ่มีเสื้อให้ตากเด็ดไปเอา้านี่เลยโซกสามพื้นกันแล้ว โูบอีกรอบที่สองรอบที่อ้มีแต่ทานเปียกมาหนี่มันยังมันทันแห่งคักเน,นาะมามั่สิพ่อข่อยบ่แหละฟาทานเราเขาเอาน้ำหดเอาเลยเขายานบ่ได้เขาก็เลยโมเมนต์เอาขียดิมม้บ่ฐานข่อยนะกระติกแล้วคงมันทันแห่งเมื่อแล้วเขาเมื่อเขาตากจิบอันพึ่งแดดเอเล่นเขากระนอ ป้าเจ้ากับพ่อจะกัชอบมันก็แห้งเองมัน่า,านดังเฮานีเออ่เออเออพายทีให้ก็ดที่ห้า,ามือก็บดังก็ได้เกาเลยก็แ,แห้งค้า,าชอบเลยเมันแห้งค้ากระชอบเลยบ่โอ้มันเปียกมาเลยเนาะ่า,านนี่กับบ่โชเปียกโชเปียกอนะ่ะอืมขี้ไร้แห้งเนาะเต่วันนี้นั่น <c oughs> เห็ดคักเลิฟวันนี้ฮาวิทนี่เข <c oughs> าแหละบ่หลวงพงวิทนี่เขาแหละ นี่เขาวิตแล้วบ่นี่ชินเขาหนวิตแล้ะยังสอบชอบเออเฮ็ดคักๆเด้อเนี่ยเด้อแห้งสองสอบเนี่ยยังชอบชอบปลาแห้งอะไรมันเปียกมันกระลุกกระลิดมันมันผิวน้าเนี่ยมันผิวบอเออผิวมอดวาตั้งเหงาเฮ็ดนอนเลยเออเฮ็ดตั้งมันมอดไว้มันมอดไว้บ่ไม่นอนเลยเผื่นใหมไหมหดหลุมมันบ่ลุกบ่ซะ ต้องกับซักผ่าซักแพ้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อมันนสิมาเห็ดกินเห็ดอยากอีกเด้อพี่น้องเนี่ยเด้ขาวแน่ลุงพงเห็นบ่นเนี่มีคนเห็หดหักกระดีอยู่นาะลุงพงเนาะมีลูกสาวกันเนาะเขาบอกเขาสอนให้มันดุมันมันให้มันหูจักควม<อ>หูเวียกหูงานเกิดพลมันต้องเห็ดเวียกเห็ดงานเนาะคนเทามันต้องหูจักเห็ดหูจักดุจักมันขยันมันเพียนมันจังสีได้มันจังสีมี ลาไปก็เด้อคลิปเนี่ยเด้อพี่น้องพ่อ,อก,กันคลิปใหม่นะจ้า